สิ่งที่นายจ้างต้องรู้เมื่อจ้างแรงงานต่างด้าวขายของหน้าร้าน โดยมีสี่เงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง แรงงานต่างด้าวต้องมีใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้อง สอง นายจ้างต้องมีใบทะเบียนพาณิชย์ หรือสำเนาใบรับรองประกอบกิจการที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบอนุญาตให้ตั้งแผงลอย ใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ใบอนุญาตให้จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสะสมอาหาร ใบอนุญาตให้จำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ สาม นายจ้างต้องยื่นแบบบตยี่สิบสอง ขอเปลี่ยนรายการใบอนุญาตทำงาน เพื่อให้แรงงานต่างด้าวสามารถขายของหน้าร้านได้ โดยเอกสารที่ใช้ประกอบมีดังนี้ สำเนาใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ หรือสำเนาใบรับรองประกอบกิจการที่ทางราชการออกให้ และชำระค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนรายการใบอนุญาตทำงาน เป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย บาท สี่ แรงงานต่างด้าวจะต้องแขวนป้ายชื่อพนักงานขณะทำงาน ซึ่งหน้าแรกของบัตรพนักงานจะต้องแสดงรูปถ่าย ชื่อ สกุล สัญชาติ เลขที่ใบอนุญาตทำงาน ในส่วนของด้านหลังบัตรต้องแสดงชื่อ ผู้เป็นนายจ้าง ที่ตั้ง สถานที่ทำงาน วันที่ออกบัตร และวันที่หมดอายุของบัตร หากนายจ้างฝ่าฝืนให้แรงงานต่างด้าวขายของหน้าร้าน โดยไม่ปฏิบัติตามสี่เงื่อนไขนี้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อแรงงานต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน ส่วนแรงงานต่างด้าวจะถูกปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และจะถูกส่งกลับออกไปนอกราชอาณาจักร หากต้องการยื่นขอเปลี่ยนประเภทการทำงานของแรงงานต่างด้าว สามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่ที่ทำงาน